ทำไมนักวิ่งมาราธอนทั่วโลกถึงอยากไปสนาม World Marathon Majors Hi สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HiRun Podcast Podcast ที่จะมาพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวการวิ่งและงานวิ่งทั่วโลกค่ะ กับหมอหมิงลีหมิงแบ้ คลิปนี้ค่ะเป็น episode แรกของ Podcast เรานะคะ ก็จะมาชวนคุยเกี่ยวกับงานวิ่งระดับโลก เพื่อนๆที่อยู่ในวงการวิ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นมือเก่าหรือว่ามือใหม่ ย่อมจะเคยได้ยินซีรีส์งานวิ่งระดับโลกชื่อนี้ใช่ไหมคะ Abbott World Marathon Majors ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยประกอบไปด้วย 7 สนามใน 4 ประเทศค่ะ ได้แก่โตเกียว ลอนดอน บอสตัน เบอร์ลิน ซิดนีย์นะคะ ชิคาโก แล้วก็นิวยอร์กซิตี้มาราธอนค่ะ ซึ่งเอ่ยชื่อไปแล้วเนี่ยย่อมไม่มีใครไม่รู้จัก แต่เพื่อนๆทราบไหมว่าทั้ง 7 สนามนี้นะคะ ไม่ใช่แค่สนามวิ่งมาราธอนทั่วๆไปนะ เพราะสำหรับ Road Runners ทั่วโลก สำหรับนักวิ่งมาราธอนทั่วโลกแล้วเนี่ย 7 สนามนี้เปรียบเสมือนจุดรวมความฝัน เปรียบเสมือนด่านทั้ง 7 ที่เขาอยากจะมาพิชิตให้ได้ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ HiRun จะมาวิเคราะห์ให้ฟังค่ะ ขอเริ่มจากชื่อซีรีส์ก่อนเลยนะคะ World Marathon Majors แค่คำว่า World กับคำว่า Major อะฟังดูแล้วก็รู้สึกว่า grand ยิ่งใหญ่อลังการใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ ดังนั้นเหตุผลข้อที่ 1 เลยนะ เป็นเพราะว่าทั้ง 7 สนามเนี้ยค่ะ คือ Event ระดับโลกที่เป็นมากกว่าแค่งานวิ่งค่ะ มันไม่ใช่แค่การปิดถนนเป็นระยะทาง 42.195 กิโล แล้วก็ปล่อยให้นักวิ่งเขาไปวิ่งกันนะคะ แต่ข้างในอ่ะมันมีอะไรมากกว่านั้น มันเป็นเหมือนการรวบรวมเอาคนที่มี passion เหมือนๆกัน เป็นหมื่นๆคนอ่ะมาอยู่ในงานเดียวกันค่ะ ซึ่งถ้าใครที่เคยได้เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นนะ ก็จะรับรู้ได้ว่ารอบตัวเราอะค่ะ ก็จะมีออร่า มีพลังงานอะไรบางอย่างของเพื่อนๆนักวิ่งส่งต่อกันมานะคะ เป็นจิตวิญญาณของนักสู้นะคะ ที่ช่วยปลุกใจให้เราอะรู้สึกว่าอยากจะวิ่งต่อไปเรื่อยๆค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ การบริหารจัดการงานแบบ professional แน่นอนนะคะว่างานระดับโลกแบบนี้ และมีประสบการณ์การจัดงานมาแล้วหลายสิบปีแบบนี้เนี่ยทีม Organizer ย่อมเป็นมืออาชีพมากๆ ดังนั้นนักวิ่งที่เข้าไปร่วมงานอ่ะก็จะสะดวกสบายมากๆค่ะ ตั้งแต่การรับสมัครค่ะ การให้ข้อมูลใน Official Website หรือว่าใน Social Media ก็จะมีข้อมูลที่ครบถ้วนถูกต้องแล้วก็ไม่ซับซ้อนทำให้เราเนี่ยมั่นใจแล้วก็เข้าใจได้ง่าย จนถึงวันรับ bib ค่ะ เขาก็มีการจัดการบริหาร flow ในการเข้าออกนะ มีstaff เพียงพอทำให้การรับ bib ใช้เวลาไม่นาน งาน Expo เขาก็มีการออกบูธขายอุปกรณ์วิ่งที่มีแบรนด์ดังๆเนี่ยมาอยู่ในงานมากมาย จนมาถึงวันวิ่งค่ะ การให้ข้อมูลในการเดินทางเข้าบล็อกปล่อยตัว การบริหารจัดการโซนนิ่งของการปล่อยตัวนะคะ การสร้างบรรยากาศก่อนปล่อยตัว และหลังจากปล่อยตัวไปแล้ว อันนี้สำคัญมากค่ะ เมื่ออยู่ในระยะวิ่งเนี่ยเขาก็จะมีstaff มีโต๊ะให้น้ำให้เกลือแร่นะคะ มีเจลพลังงาน มีmedic staff มีตู้สุขา คือทุกอย่างเนี่ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะไปตาม course map ที่เขาเขียนเอาไว้แบบเราไม่ต้องลุ้นอะว่ามันจะมีหรือไม่มี และหลังจากวิ่งเสร็จนะคะ เข้าจุด finish เขาก็บริหารจัดการเรื่องของการรับเหรียญรางวัล รับของที่ระลึกต่างๆ การทยอยให้นักวิ่งถ่ายรูปแล้วก็flow ออกไปจากงานได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ เอาเป็นว่าทุกอย่างอะรู้สึกว่าเขามีการบริหารจัดการที่perfect แล้วก็ไม่ขัดใจนักวิ่งค่ะ เหตุผลข้อที่ 3 ค่ะ งานวิ่งเหล่านี้จัดในเมืองที่เป็นเมืองใหญ่ระดับโลกใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเส้นทางการวิ่งและจุดสตาร์ทกับจุด finish เนี่ยเขาก็มักจะไปตั้งไว้ใกล้ ๆ กับจุดที่เป็นแลนด์มาร์คจุดที่เป็นสถานที่สำคัญของเมืองนั้นๆค่ะทำให้เวลานักวิ่งที่เข้าไปร่วมการวิ่งเนี่ยก็เปรียบเสมือนเราได้ชมบรรยากาศของเมือง ชมบรรยากาศความสวยงามของสถาปัตยกรรม แล้วก็ทิวทัศน์สองข้างทางเนี่ยไปในตัวค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ กองเชียร์เยอะมาก กองเชียร์สายซับค่ะ คือเมืองใหญ่ ๆ ที่ผ่านประสบการณ์งานแบบนี้มาแล้วหลาย ๆ ปี ชาวเมืองเขาจะทราบดีค่ะว่างานแบบนี้จะเป็นงานที่มาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับเมืองเขาให้กับประเทศเขาใช่ไหมคะเขาก็จะให้การสนับสนุนแล้วก็ออกมายืนเชียร์นักวิ่งค่ะ มาร้องเพลงมาให้กำลังใจมาชูป้ายนะคะ เลยยิ่งทำให้บรรยากาศของการวิ่งสนุกมากขึ้น แล้วก็คึกคักมากขึ้น นักวิ่งก็มีแรงวิ่งมากขึ้นค่ะ เหตุผลข้อที่ 5 ค่ะ เป็นเพราะว่ามันเข้ายาก แล้วธรรมชาติของมนุษย์นะคะ อะไรที่ยากเราก็ยิ่งอยากได้ค่ะ rule of scarcity เนาะเพื่อนๆลองนึกดูนะว่างานวิ่งอื่นๆทั่วไปอะค่ะ คนที่จัดงานวิ่งก็จะต้องพยายามประชาสัมพันธ์ เพื่อให้นักวิ่งให้ผู้คนทั่วไปเนี่ยมาร่วมสมัครงานของเขาใช่ไหมคะ คนจัดจะต้องเป็นคนง้อลูกค้า แต่งาน World Marathon Major เนี่ยกลับกันนะคะ คนที่เป็นนักวิ่งแล้วอยากจะสมัครเข้าร่วมงานเนี่ยมีมากกว่า capacity ที่งานจะรับได้จริงๆอ่ะหลายสิบเท่าเลยค่ะ บางงานเป็น 50-60 เท่าเลย ยิ่งลอนดอนมาราธอนนะคะทำให้โอกาสที่เราจะได้เข้าไปร่วมวิ่งตามที่เราต้องการเนี่ยยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ค่ะ ดังนั้นผู้จัดงานจึงต้องจัดสรร bib ออกเป็นหลาย ๆ ส่วนนะคะ ตั้งแต่การ มี bib แบบลอตเตอรี่สำหรับนักวิ่งสายแต้มบุญ bib แบบ Charity หรือว่าการซื้อ tour operation นะคะสำหรับนักวิ่งที่มีงบประมาณเยอะหน่อย แล้วก็ bib ของนักวิ่งสาย elite นักวิ่งขาแรงที่มีมงต่างๆ ก็สามารถนำ stat จากสนามก่อนๆเนี่ยมายื่นเข้าไปได้ค่ะ ยกเว้นบอสตันมาราธอนเนาะที่ต้องมี qualification time เห็นไหมคะว่าพอมันยิ่งเข้ายากอ่ะมันก็เลยยิ่งมีคุณค่าค่ะ และข้อที่ 6 ข้อสุดท้ายนะคะ เราว่าสำคัญที่สุดค่ะ เพราะมันคือรางวัลที่จับต้องได้ของนักวิ่งค่ะ สำหรับนักวิ่งระยะ full marathon นะคะ หรือว่าจะเป็นระยะอื่นๆก็ตามเนี่ย เมื่อเราวิ่งได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ย เราก็จะได้รางวัล 2 แบบค่ะ คือรางวัลที่จับต้องไม่ได้เนาะ เป็นนามธรรม และรางวัลที่จับต้องได้ค่ะ ซึ่งรางวัลที่จับต้องไม่ได้อะมันก็จะอยู่ข้างในเนาะ อย่างเช่นความภาคภูมิใจในตัวเอง ความเคารพตัวเอง ความสุข ความ happy ใช่ไหมคะ วิ่งจบปุ๊บ เอนโดรฟินหลั่งไปอีกพักใหญ่ๆ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ รางวัลที่จับต้องได้ หรือว่าเหรียญที่ระลึกนะคะ ที่คนไทยจะชอบเรียกกันว่าเหรียญ Pon de Ring นั่นแหละค่ะ มันเป็นเหมือนตัวที่ represent นะคะ ความสำเร็จของเรา การที่เราต้องไปซ้อมมาหลาย ๆ เดือนหรือหลาย ๆ ปีนะคะ การ training การต้องตื่นแต่เช้าพาตัวเองไปอยู่ในสนามวิ่งตอนตี 4การต้องเข้ายิม การต้องควบคุมโภชนาการ ต้องพักผ่อน ต้อง recovery ดี ๆ ต้องมีวินัยมาก ๆ คือทุกอย่างเนี่ยมัดรวมกันแล้วก็มาแสดงอยู่ในเหรียญอันนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นรางวัลที่เรามองเห็นได้ด้วยตาค่ะ เป็นการพิสูจน์ว่านี่ไงความพยายามของเราอะมาถึงจุดที่สำเร็จแล้วนะ อยู่ top of pyramid แล้วนะนะคะ และทั้ง 6 ข้อนี้ก็เป็นเหตุผลที่เราวิเคราะห์กันว่าทำไมนักวิ่งทั่วโลกถึงอยากไปพิชิตงาน World Marathon Majors ค่ะ แล้วคุณนะคะ มีความฝันบ้างไหมที่อยากจะไปวิ่งสนามเมเจอร์ ถ้ามีนะคะอยากไปสนามไหนบ้าง ช่วยคอมเมนต์แชร์ให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Hi Trip High Return ของเราค่ะ คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆ มาแชร์ให้ฟังอีกรอติดตามนะคะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ซ้อมวิ่งด้วยนะ